สบายดีป้าลุง มื้อนี้ก็พบกับช่องบ่าวรอนเนาะเปิดภาพมาก็เห็นแม่ไร่กำลังเด็ดผักขะแยงเนาะ
สวัสดีพี่น้องว่าสิผู้ทุกคนเนาะ
มื้อนี้ก็สิพาป้าลุงเข้าครัวเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสิแกงหน่อไม้เนาะมื้อนี้สิแกงหน่อไม้ไปให้พ่อรอนกินบุญและเนาะ
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ไปกินอยู่พุ่นแหละอยู่ป่า
อยู่ป่าอยู่ดงอยู่ไร่อยู่นาหางยังบ่เป็นนาอยู่ดอก <laughs> ยังเป็นป่ายังบ่ได้เฮ็ดเนาะนี่ก็
ยังเป็นป่าอยู่ บวบ
บวบ
ทำบวบ
ข้างบวบ กะจิโร่
จิโร่ เครื่องมันเนาะ
เครื่องสิแกงหน่อไม้ผักขะแยงใส่ผักขะแยงโอ้ยแซ่บกับผักขะแยงเนาะป้าลุงเอ้ย
ผักขะแยะ แซ่บ หอมๆเลยมัน
กินจะเกลี้ยงตับคือมื้อนะคะแล้วเนาะ <laughs> กินบ่มีอิ่ม
แซ่บแน่นอนหน่อไม้
อืม กระน้ำยานางของเฮาเนาะ
ผมดูหน่อไม้ฮะ ยองเรียบร้อยแล้ว
ส่วนนี้กระน้ำไม้กำลังตบเนาะ เด้ผู้ดีเต็มหม้อเลยเนาะป้าลุงกินหลายคนเนาะ ผู้ แซ่บๆเนาะป้าลุง ปุ่นเนาะป้าลุงเอ้ยเป็ดไก่เฮากะลิ้นน้ำจะเสียพอร้อนเห็ดอ่างน้ำให้ชุมเพิ่นพุ่นเลย ตัวนี้มันยืนอยู่เนี่ยมันพูนเห็นอยู่บ่ป้าลุง เป็ดน้อยมันลิ้นน้ำอยู่เนาะ พูนเบิ่งดูเป็ดไก่นะเป็ดอะไรก็ไก่เบิ่งเอาป้าลุง เป็ดนะ เนี่ย เออ มันนับเบิ่งผัดละน้อยเดียวบ่แม่ <laughs> แตกจะชวด ดูเห็นบ่ป้าลุงเป็ดน้อยนี่มักแห้งอลีได้เล่นน้ำนี่ป้าลุง อ่างน้ำนี่เพิ่น พูดจึงเดียวกับหมดปลาโลลิบปลาโลลิบ เออสบายคันใหญ่กว่านี้เนี่ยโอ้ยจงสิขามัน <laughs> โอเคเนาะป้าลุงเก็บภาพไปสำนีทาเบิ่งบักแกงหน่อไม้เนาะ นี่ก็เป็นสวนของเฮาเนาะยังไม่ได้เก็บภาพเลยมาเบิ่งสวนก่อนเนาะป้าลุง ผักเพลวกับมักต้นมักฮุ้งเนาะป้าลุงโอเคเนาะเก็บภาพไปสิ นี่ก็เป็นผักบัวเฮากับปลูกใหม่เนาะป้าลุงเอ้ย ปลูกไว้มันใกล้เนาะเพื่อสิเก็บปลูกไว้เพื่อสิป่นกบเนาะป้าลุงหั่นเด้ งามอีกได้ป้าลุงเอ้ย ซื้อเขานี่แพงน้อยเดียวหนึ่งได้ป้าลุงนี่กระดอกมักปิ่นเนาะ ของปิ่นนะยังเหลือแต่ในนี่ดอกเนาะป้าลุงเอ้ยอยู่ทางหน้านะเบิดแล้วไก่ หัวเสียงไข่เนาะอันนี้ก็ บุรพา จักมีหยังแน่ดอกในสวนนี่ป้าลุงเอ้ยมีหลายอย่างหลายแนว เอาผดเรียบร้อยน้ำปลาลุงเอ้ยคุณ เสียงมันผด <laughs>
สุดยอดเลยนะนะเขียวเขียว
เบิ่งเอาปลาลุงเป็นไงเนาะหน้าตาสีสันน่ากินบ่เนาะยังบ่ได้ปรุงดอกเนาะปลาลุงเอ้ย ได้เวลาสิปรุงเลยเนาะ ผู้ดีกินแซ่บ ได้เวลาปรุงแล้วเนาะปลาลุงเอ้ยใส่เกลือลงไป แป้งนัว จึงได้เนาะปลาลุงหน้าตาสีสัน
อู้ปลาเด็กก็สิเบิด
เบิ่งใกล้ๆเนาะ <laughs>
อืม ปลาแดกก็สิเบิดแล้วปลาแดกก็อยู่ไกลแถวบ้าน
อืมไม่แต่แน่สิเบิดวะ อู้
ปลาแดกอยู่บ้านห้อง
บ่อยากสิว่าว่าปลาลุง ขันเอามาลายผัดอันนั้นบ่แม่ เอามาลายนะมันเป็นยังก็
มันสิเป็นหยัง เอามากระปุกหนึ่งอะไรบ่ได้
กินบ่ไหว
ลืมเมื่อเอายาลืมเอามา มาทีละกระปุก
เอามาลายกะ
กินได้อยู่เดือนหนึ่ง
อืม เรียบร้อยบ่แม่มันเนี่ย
รอ
ปรุงนะ
รอใส่ผักแยง
รอขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ผักกะแยงกับผักขะแยงลงไปเนาะปลาลุง ขั้นตอนสุดท้ายเนาะใส่ผักขะแยงกับผักขะแยงลงไป
ผักขะแยง ผมกินเราเขามีตัวใหญ่
จิรอกับบ่แม่นจิรอไปหาดอกปลาลุงเอ้ยขันไปหาน่ะบ่ได้หลายดอก <laughs>
ฝนตกหาควายโมเจอ
อืมฝนตกแล้วหาควายยากเนาะ ขนาดทำไปดอกหาหอดบ่เห็นชับ
เล็กโต
อืม
เจ้านะ
แม่มาก็บ่เห็น <laughs> เสร็จเรียบร้อยน้ำปลาลุงเอ้ยเก็บผ้าไว้ซ้ำนี่เนาะถ้าไปเบิ่งพอลอนเฮ็ดงานผู้ใดเนาะปลาลุงเอ้ยว่าเพิ่นสิเป็นอะไรเนาะบ่แม่นเพิ่นนอนแล้วบ่
หืม
โอ้ยบ่นอนดอก
ไปนอนเถอะ มาหอดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเว้ยเนาะ
เฮาก็เหือแตกเหือแตนเหือไหล
เหือแตกเหือแตน
ตอนแรงมาไหลบ่เว้า
หอดเมื่อย
อืมย่างมา
ขนาดนี้เมื่อย หากระจุดมานี่แหละพี่น้องเว้ย อันนี้ดังไฟ ไปอุดมัน เพิ่นเช็ดอีกเตาหนึงกำลังขุด เรียงกันเลยอันนี้ชี้น้อยกว่าเตานั้น เตานี้น้อยกว่าเตานั้น เตานี้ประมาณสามสิบศอกแม่บอลลอน สามสิบศอก สามสิบศอกหรือความหรือว่ามันสำคัญบ่
สบายดีพี่น้อง
มันควบควบมันคือประมาณสำคัญ
สับ
ฮะ
เดินกันน้อยหนึ่ง
ว่าทำบ่
ตัวนี้มัน เตาตัวนี้มันเสียมใหญ่นะยัง ยังวิท
เออ
เสียมชื่อใหญ่ๆนะหอมหมุน มันยังวิท ประมาณเมตรสามสิบนี่
เมตรสามสิบ
เมตรสี่สิบความกว้าง
เมตรสามสิบสี่สิบ
กินข้าวเลยเนาะปลาลุงเอ้ย
บอกพี่น้อง
แม่นเบิดแล้วนี่
อืมพักยัง
ฟักโซฟา
ฟักโซฟาเนาะปลาลุง
บ้านมงเพิ่นมากิน
เนาะปลาลุงเอ้ย อยู่ในนา
บ่อึดแน่นา
เออแน่นอนเลยเนาะ
กินบ่เป็น
มีแต่พอรอนกินเป็นคนเดียวแต่กบเนาะปลาลุงงามๆเนาะ เราสิกินข้าวมาเบิ่งกับข้าวเฮาว่ามีหยังเนาะปลาลุง
ปิ้งกบขวดกิโล
ปิ้งกบขวดกิโล
แล้วนั่น
แกงหน่อไม้เนาะ
ไอ้ดอกมังเล็บไหม
กับข้าวแต่ละมื้อมันอยากสิพลาดพี่น้องเอ้ย เนาะ เดี๋ยวแนวแซ่บๆทั้งนั้น
นี่มาเครือเจ้า
กินข้าวปลายเลยมัน
เอานี่แล้วเนาะ
อืมอืม อืม มะเขือเหลือง
เกลือเรืองกินกับแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ไร่ใส่จิหล่อ ปิ้งกบแจ่วพริกดิบคั่วจิหล่อ
ปนกบ
ป่น
ปนปนใส่มะเขือฮะ
ป่นเพีย
เขือเขาเก็บมาให้มื้อเช้า
เฮ้ยติบเข่า
นะเขา
ที่ว่ากันนั่งไงติบเข่ามา
ถึงไม่ไร
เป็นทำไมไร
ชื่อชิโน่มัน
เจโน่เลย ไปหาก็ไปบ่ได้บัตรกบเข้ามาให้เขาบ้าน เขาจำปาไปได้ไหมนะ
หาหน่อไม้นะ
หาในครัวนี่นะ
นะ เปิดว่าบ่
อืม บอกว่าไปหาเห็ดบ่ บอกไปหาใหม่ไรมาแกงมาเถอะ
เออ
นั่นคือเนาะ
หาทำกันเด้อป้าลุง
เก็บกินโลดพักนี่แหละนี่น้ำแม่นเบิดเลยเขากินพักกินเท่านี้ คือ
คือเป็นบ่ ฮะ
บ่จักสามพักยัง
ปานามงเขาเขาเจ้าละมักคืออย่างนี้
นี่นะสมบัติ
กินว่าเขาปนไก่
พักโซฟาคนอื่น
อันนี้เห็นไหม
อืม
แล้วผมเคยกิน
อย่าดื้อ
เขาเจ้าละมักคืออย่างนี้ เขาก็เห็นว่าเมื่อบานามงเลยแหละ
ก็คืนมัน
กินมาเป็น คือ
บอกมาเลยเดี๋ยวพอบอกมา
บุ้มปุ้ย นอนดู
ดื้อ
มันเป็นอะไรครับชิมส้ม
ไปฟาด
มาดูว่า
ฟาดนั่นหนึ่ง
กินกระป่นนะ
อืม
เจ้าแซ่บไปท่าน ไปเก็บไปใช้ก่อนอยู่บ้านเนี่ย
โอ้
หอมเนาะ
เมื่อพยองไปแล้วมัน
อืม มันน่าจะคอจะคือเพิ่นเก็บไปกินค่ะ
มีหน่อยนะ
อืม
เขาก็เห็น
โอ้ยกินร้านในแบบมือนะ
เนื้อแจ่วพริกยันพยาจัด
น้ำเพชรป่ะ
ติดมือเบอร์ มันครบมันมีบ้าง
ปิ่งกบลูกสาวปิ่งให้กินได้ไหม <laughs> แล้ว
อืม
แซ่บอยู่บอกลูก
คือเบอร์ใส่เกลือนี่
นะ
ใส่อยู่
ใส่แล้วใส่บอกกันหลาย
ลูกสาวลงมือปิ่งเอง ผัดเอง
แกงกับจีหล่อยังมี ขั่วจีหล่ออยู่
ถ้าบ่อยากใส่แกงกินขัว
อืม
มีให้เลือก
ยังเหาะอยู่เนาะ
กบนะ อืมถึงเรื่องออกมา
บ่ว่า
อืม มีแกงใหม่
แกงมาไหม
แต่เป็นโตนบริเย็นง่ายๆได้
ครับ อืม
มันเก็บความหอน บ้าอย่าง มันเป็นโต ไหนหนึ่งหมักอย่าง
พักอันนี้
ดอกมังเล็บใหม่
อืม
จะบลองอ่ะ
กิน
เขาว่ามันหอม
มัน มันแกงใหม่
เขาไผ่ เขาไผ่แล้วคุยกันทำไม
อืม
ข่อยสิบ่กินข่อยขม
เป็นเอาเรื่องมือ ยกแต่ขี้ตมมาอย่างนี้
กินแล้วนะ
เดี๋ยวติดก็ติดได้เนี่ย
กินแล้วจังเจ็บบ่
อ่ะเบิดอ่ะ อืม มามันมัน ใครในบ้าน
เรามาแล้วเนาะมัน
มึงกินข้าวอ่ะ มันไปแล้วอีกอ่ะ
อืม
อะไรเงี้ยมา
เขาเนี่ยเขาเนี่ย
ไปนาแล้วแม่ ไปมึงดูยาวอ่ะนามาไกล
ยางไปหอดเนาะโอ้ยเหนื่อยเลย
มาเหมาะมือสวน
มันบ่เคยโสกินเขา
มาชิชิ
เบิ่งงานคือสิบ่ได้จาก
กินขนมมาทงหนึ่งเลยรอด ทงหนึ่งมันจะกอด หกกอด
อืม
ไปแม่ไปแม่แม่
กินปัญหาก่อนเหลือ
จะขีดบางทีล่ะ มันสิอยากบ่ กินขนมมันแล้วเขา
ดูปลาลงมาปักปุ๋ยนะโอ้ย
อืม นอนอยู่แน่นั่นน่ะ
<laughs> จักหน่อยลงอาบน้ำได้สิพาต้นน้ำนะเพาะ
อืม
ว่าอาบน้ำแล้วแล่ตุ้ยจะได้หมอนี่นะ
อืม
แม่จะอย่าลืมมาเด้อบักหมอกนะ
ใช่ใช่
เอาเจ้าจะสิเกลือไหม
ไม่ได้มันกินได้ ลืม
กบ
แกงหน่อไม้
ความมันจะกินแกงหน่อไม้ ต้องบอก
กบ กบมันก็ยังบ่กิน แซ่บบ่พอ
แซ่บ
เบิ่งดูมันนะปลาลุง
แกงหน่อไม้กบมันสุดยอดแล้วเนาะ
เบิ่งดูเบิ่งดู
กินข้าวป่ากินกับหยังก็แซ่บ
แม่มา
เหมื่อยจังหะ
อืม
นอนไปใส่ยังไข่บ่พอ
แซ่บลูกเลี้ยงเมื่อย เรื่องกินซ้ำนี่แล้ว
หนัง ลาปจากเนาะปลาลุงฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเสียบแม่งเอาไว้พบกันอย่าลืมกดมากระดิ่งเด้อปลาลุงไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า
สบายดี